ในการเลือกตั้งเทศบาลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้เรามาเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ประเด็นก็คือบุคคลใด ที่สามารถเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งได้บ้าง นะครับ เวลาเราไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยกรรมการประจำหน่วย ตรงนี้เราต้องทราบนะครับว่าใครสามารถเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งได้บ้าง ผู้ที่จะสามารถเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือกรรมการการเลือกตั้ง เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะครับ บุคคลเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปในที่เลือกตั้งเพื่อทำการสอดส่องดูแลหรือแนะนำให้การปฏิบัติการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ อันนี้กฎหมายกำหนดให้สามารถเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ กรรมการประจำหน่วยจะต้องปฏิบัติอย่างไร กรณีมีบุคคลต่างๆเหล่านี้เข้าไปในที่เลือกตั้ง นะครับ ตรงนี้จะต้องกรรมการประจำหน่วยจะต้องบันทึกการเข้าไปในที่เลือกตั้งของบุคคลดังกล่าวเอาไว้ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง ก็คือในแบบสทพทห้าทับสามนั่นเอง นะครับ ตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เข้าไปเขาก็จะไปแนะนำไป แนะนำถึงเรื่องการปฏิบัติให้เป็นไปโดยถูกต้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะครับ กรรมการประจำหน่วยที่ทำหน้าที่ อยู่ในหน่วยเลือกตั้งแล้ว บุคคลเหล่านี้ก็สามารถเข้าไปได้ตามกฎหมายเนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้ เราจะต้องบันทึกไว้ในรายงานด้วยนะครับ ในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สทพทห้าทับสาม นะครับ